ไปป่าลุง
ไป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  สบายดีครับ ว้ายเสียงเพลงมันจะเต้นแท้
สุขสบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนจะพบพอกับพอลล่ารากินีพี่น้อง กะสวยกะอยากโคตรซักกะหลายจ้าพบพอยำ สายๆพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้กา พาครอบครัวมาเอาปลาขอนพี่น้องเอ้ยอยู่ไฮอยู่นา ตอนนี้กสิบหอดหน้าที่มันน้ำขอนแล้วพี่น้องเอ้ยบ่าวจอนนี่กับบ่าวปีซากับบ่าว บ่ได้เลยบ่ไปยังปลาคอใหญ่บ่ ไปพี่น้อง น้องตาน้องตี้กันลุยสุดฤทธิ์พี่น้องเอ้ย
มาปลาดุก
ปลาดุกบ่ปลาดุกบ่
เอาคู่มาเนี่ย
อันนี้มาใส่อันนี้มาใส่ ปลาเตอ
นี่พี่น้อง ตัวใหญ่บ่
ปลาคอตัวบักใหญ่พี่น้อง ปลาคอใหญ่
เหยียบมันเลย เขาเหยียบหันแล้ว
ก็ข้าวเขาตั้งใหญ่อะไรเนาะ
เมื่อกี้ก็ยกหันแล้วบ่เขาเหยียบปลาคอนะ
ใส่ใส่
ด้วยปลาดุกยังรุดตีน
ปลาดุกน้ำขอดว้าย
เดี๋ยวยังบ่เหยียบได้ปลาดุกเหยียบได้ปลาคอ
เหยียบปลาดุกนะห่วย จุบไปแล้ว
เอาเขาเหยียบหันแล้วเมื่อกี้ปลาคอเต้นกระดบออกมาตัวบักใหญ่
เอาจับได้บ่ ปลาดุกเขาก็จับยากหน่อยจักหน่อยพี่น้องย่ามันปักมือ
แม่น
ปักมือกับสินอนไห้เบิดคืนแล้ว แต่มันมีคาถาเป่าเนี่ยจากคนสมัยก่อนนะเป็นตาเสือเลยได้
เขาก็มีคือ
ปลาดุกปักมือไห้เบิดมือนะเขาเป่านะเศร้า
เขาก็มีคือกันให้เป่าให้บ่
บ่โอ้มีคาถาเป่าปลาดุกบ่
โอ้
ได้เลย
จะเป่า
ว้ายปลาดุกตัวนี้คือจับยากแท้ ปลางามเนาะพอดีงามพี่น้องพอดีต้มแซ่บ หลายปะละ พากันมาลุยป่าขอดพี่น้องเอ้ยบาบดเทือน
ไข่ขาพี่น้อง
บ่หาเอาสวีมาชะปลาซิวเนาะ
ไข่ขาดิปลาซิวไปก้อยนะ
อันนี้คือนาหวานเด้อพี่น้องเด้อ นางหวานไว้ประมาณสี่หาให้มันเป็นไห่ใหญ่แหละกะเป็นนาดินทรายมันดำยากก็เลยเป็นหวาน
พอคุณพอคุณ
แต่เขาก็งามพอสมควรแต่ช่วงนี้ที่มันเหลืองเพราะว่าฝนบ่ตกดน เสลาติตาใส่ได้ปลายักตา
น้องตีเพิ่นได้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเตะเตะเตะบังบัง
ปลาอย่าไปยังลูกระวังปลาดุกไหน อย่าพาคูบเดี๋ยวจะเป็นปลาดุก
ตัวแม่นดอก ปลาขาว
มันสิปักมือได้ลูก
ปลาขาวแม่ ไม่ใช่ปลาดุกนะครับอ่า
เฮ้ยทางอีหยังคือแปลนคักแต่ทางหนูบ่วะ
คุณสองตัวได้ปลาดุกสองตัวครับคุณ
ได้บ่ตะ ให้แม่เบิ่งดูได้อยู่บ่ ใส่
ปลานั่นน่ะ
บักลาได้ปลายัง
ปลาปลาซิว
ไม่แม่เบิ่งดูบักลาได้ปลายัง
ปลาซิว
ใส่
โอ้ปลาดุกน้อยเพิ่น
ปลาบักลาคือเก่งเลยได้ปลาเข่ง ปลาเข่งหรือปลาขาวล่ะใส่
ปลาขาว
ปลาขาวบ่ปลาตัวบักใหญ่
ไอ้ นี่ปลาขาวจะไปเหยียบเห็นไหม นี่นี่ปลาขาว
หลายหลายปลาขาวนะ
เอามาใส่ได้ไหมถังนะ
เนี่ยเนี่ย
ปลาบักลาจับปลาขาวใหญ่ได้สองตัว
หู
อืม เก่งๆจับลูกจับ
นี่นี่ สามตัว
บ่สามตัวบ่ล่ะ
มีสอง
มีสอง
ไอ้ตัวหนึ่งอ่ะ
เออเอาใส่ขู่ไว้ เอาอีกงมเอาอีก
เนี่ย
จับเอา เออจับเอาจับแน่นๆว้ายตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวนี้ ปลา
เอา มา
เออเอิ้นเอิ้นเอา
มาคุบมาตีมัน ว้าย ไอ้ไอ้ยังไง เออได้ได้สองตัวแม่มันลอย
แต่สองตัวมันลอยเนาะ
เดี๋ยวพ่อป้าจะตายแล้วไปไหนเพื่อไปไหนโอ้ยไปซ้ำมาดิพ่ออู้ตะสัง โอ้ว้าว
ไปใส่ขู่ไป
อะไรอะไรเหลือสามตัว เอาได้แล้ว
นี่วะล่ะ
เอา พี่นับพอเป็น
โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่คุบเอาลูกคุบเอา ยากกันในขอดเสือก็พอยากพี่น้องเอ้ยพอสิคุบปลาก็พอสิคุบ คุบมือเดียว
ตากับว่าใส่
มันสิตายได้ลูกเอาขึ้นไปนะคือบ่ใส่ไปนะไปพอมันใส่เบ็ดนะ อันนี้มาใส่ยุบปลามันสิตายเอาไปใส่เบ็ดนี่นะ เอาไปไปลูกไปใส่ไปมันไปใส่เบ็ด
เอาไปเลย
ปลาบ่
ใส่แล้ว
มามาเอาแม่เต้น
โอ้ยปลาคอว่ะปลาคอน้อย โอ้ปลาคอปลาคอปลาคอ
พี่น้องเอ้ยเอาปลาขอดน้ำกันเด้อหลายจะเต็มวันวันวันพี่น้อง
นี่ได้แล้ว
นี่ปลาขอพี่น้อง
ขอ
ต้องให้มา
มาล่ะทางเกี้ยงๆที่เป็นทางเป็นทางทางหนูบ่
อืม เบิดแล้วบ่ ไม่ได้แห้งครับ
มันนี่มีปลาตับเด้อปลามันได้ตัวหนึ่ง ตัวใหญ่นะโอ้ย
ได้บ่ตาได้บ่
ตัวใหญ่นี่เลยนี่
ปลาซิวหลายหลาย
เก็บเอาเลยเอาไป อู้แงแช่
ปลา
คุณจะปีน
ไม่กี่ล้ม
เอาปลาซิวไปก้อยนะ
เอ้ยเอ้ย
เก็บเลยเนี่ยใส่ทาง
จับขึ้นมากะใส่ทางแล้วลูกมันสิตายอย่าจับไว้ดน
ใส่ทางอ่ะติตายสิตายนะ
เออมันสิตาย
เดี๋ยวเก็บปลาซิวไปก้อยเด้อทีหลังโอเคนะ
ปลาซิวน้อยก็เอาวะ
เอา เอาโรตีไปก้อย
เนี่ย มึงเอามึงนั่นเลยเขาเห็นนะ
เหนียวตัวนี้
เขาเหยียบพวกเขา เขาก็ปานซิวน้อย
พี่น้องบรรยากาศเอาปลาข่อนอยู่ให้อยู่หน้าจ้ะพี่น้องเอ้ยสิ
ทำขายได้พี่น้องเอ้ย
ลูกชายข่อยก็เก็บปลาสุดฤทธิ์พุ่นพุ่น
อุ้ย
พุ่น
แต่จะลงมาทั้งไป
พุ่น
เบิดแล้วบ่
นี่คือพี่ไม่เหรอเนี่ย เนี่ยปลาใหญ่เลยอยู่ในนี้
นะ
แม่ยังละอย่าไปจับนะ
นี่นี่
ปลาซิวมีตัวใหญ่ปลาซิว
เดี๋ยวกบ ไอ้กบ จะได้นี่ อันนี้เหยียบก็เขาไปบ้านอันนี้นะ
อืม
เอามื่นนะ
ถ้ามาเสือเข้ามามือเนี่ยแกไม่อยากไม่อยากกินข้าวอยากเหยียบไปเลยนะ
อืม
เยอะกว่าแม่เนี่ยแม่
เรากิน
แม่ยังล่ะ
แม่เนี่ย
แม่ยัง
เนี่ยเอาเนี่ย
ปลาดุก
ยัง
ฮะ ยังยังแมงเดียว
เนี่ยสองตัวนี่
อยู่ใส่ตัวหนึงดิ โอ้ยแมงเนียว
นี่
แมงเนียว
เอ้ย
เนียวเนียวเนียว
แม่นบ่
แมน
นะ
แมงเนียวแมงนิ้วหั่นเด้ แมงนิ้วบ่นี่ ปลาลูกปลาข้อไอ้ตัวมันได้ตัวนี้น้อยแดงๆนี่นะลีลาย
เนาะน้ำปัดแห้งไปเลย ฝนก็บ่ตกห้ามลงมาอีกเถื่อนี่ แตงไปหาเห็ดตับเต่าบ่มีบ่แตงเห็ดตับเต่านะ
แมน
ส่งหน้านางก็สิเป็นป่าเห็ดตับเต่าแล้วพี่น้องป่าเห็ดเผิง
ยายเบิ่งเฮ็ดนะเพื่อมีเฮ็ดออกเลย
อยากกินเห็ดตับเต่าแซ่บข่อยละบักยำกึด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 
บ่มีสัตว์น้ำบ่มีนะ
บ่มี
บ่มันไปใส่เบิดสละน้ำบ่มีนะ
น้ำน้ำ
เออ
ใส่ลูกใส่
เป็นยางเบิ่งเฮ็ดอยู่ส่งหน้าพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันแดดมันบ่ค่อยออกดอกเฮ็ดก็ได้ที่จริงมันเป็นป่าเฮ็ดตับเต่าอ๋อเฮ็ดก่อเฮ็ดก่อออกกันนะพี่น้องบ่แม่นอยู่ป่าเฮ็ดก่อมันไปออกหลายบ่
มาบังดูว้าวสวยๆ
จึกเลยนี่นี่นี่น่ะไปโกพายเนี่ยมันเคยออกก็ออก
บ่เฮ็ดตับเต่าบ่มีฝนมาตกเนาะ
พูดถึงไอ้แซมเอาวันพูดถึงไอ้แซมปลาซิวมาได้
ตักนี่กู
โอ้ยปักแล้วบ่ตัวใหญ่บ่
อืม
แค่ละกระปุก
มันหมุนขี้ตมเนาะซ้ำหนึ่งก็บ่เห็นมันได้
เออ
ที่พี่น้องได้ปลาดุกใหญ่อีกแล้วจ้า
ไปเลยเอาไหมพ่อตะเต่านี่
ทีนี้
ใส่พี่น้องพ่อปลาคอใหญ่อีกแล้วพี่น้อง
ไม่ง่ายแล้ว เอาไปอีกละมือ
ใส่โอ้ยซอกโต
เอาไปละ
คอซอกโตพี่น้องเอ้ยมาปลาขอนนี่
ฮะ
ได้หลายเติบพอกินละปลาก็ได้
นั่นเอาไปพ่ออีใส่
ตัวหนึ่ง
บ้าได้สู้
กระดุกนี่
อ้าวปลาก็อืมปลาซิวตัว โอ้ไอ้กุ้งวะติพอเปียกยังไงชมหนังหนาแบบนี้เด้อเปียก
ปลายังละ
เอา
ได้บ่
จับจับไม่ได้
ปลาขาวมีตัวใหญ่
โอ้ยปลาปลาปลาขาวละ
เอามาเพี่ทางนะมือนอนคักเลยล่ะ
คุบเอาไป อ่ะ
เนี่ย
ได้บ่ได้บ่
ปลาหลาย
ได้เลย
ปลาขาวลายชัว
เลยฟิว
เอาคุบเอาคุบเอาสองมือตีละคุบปลาน่ะเออสองมือมันจังได้ได้บ่
ปลาขาวเลย
ก็นั่งขักแท้สิได้อีบ่นั่งขักวันนั้นนะ
พ่อไปปิ้งมาพอปลาขาวนะ
อืม
จะเอาไปกิน
พี่น้องปลาน่ะหลายๆพี่น้องปลาโอ้ยตัวใหญ่แท้น้ำตาแล้วเอาไปแล้ว
เยอะผ้าย่างนะนั่นน่ะ โตมันนั่นน่ะ
เอาไปไม่ลูกเอาไปหลัดเอาหลัดเอาหลัดเอาเออเออหลัดสองมือโอ้ยมือน้อยบ่ทันปลาใหญ่ซ้ำงุมเอางุมเอางุมเอาอยู่แถวนี้แหละ
ปลาอยู่ดาวห้อยตีน มันจะย่างมันอย่างมาเลยติ
โอ้ยฮ่าฮ่า
งุมดีๆเดี๋ยวไปแล้วไปหาพองเลย
มันข่าวห้อยตีนไปแล้วโอ้ยเลนไปเลนมาอยู่ ได้อยู่ละ โอ้ปลาจะแซวอยู่
ลอยลอยลอย
กูไปดีแล้ว ปลาดุกปะ
ปลาดุกปะ ปลาหน่อยพี่น้องอาจจะหาปลาไปใส่เบ็ด เอาปลาเคิง
หาหาไปกินดิ
ปลาดุกหน่อย อ้าว
อ้าวเอาลงกับบ่ลงซ้ำ
นั่นกัน ยังกันดะ มันพี่ปอบ มันกอดกันมันยังกันดะมันกอดกัน
โกรธกัน
พี่ลายโต
แม่งผีปอบ
แม่พี่ ฟังกว่าปะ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 
ขุบเอาแต่ลูกส่วนมันมาสิได้ ส่วนมันก็เต้นออกแต่ว่าขุบเอา เออขุบเอาได้บ่
ปลา
ได้ปลาน้อยปลาน้อยก็เอา
หนึ่ง
นี่นะเขาไว้ตีนประจำ
ออกแล้วแม่แม่ที่เอาปลาไว้เนี่ย ตา
<laughs> งมปลาแล้วลูกงมเอางมเอา กำลังพักกันลุยปลาขอดอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ยฝนลงมิดแล้วคือมีแห้งแท้ตกลงมาแห้งนะแม่บริยานเด้อ แห้งอยากให้ตกอยู่
อย่าไปขวาดโอ
ไปแม้งดาแมงดา
ไปเบิดเลย
มันตาเป็นแก้วเนาะ
นี่นี่ตาหารถต้มใหญ่หนึ่ง มาพันซื้อ
เดต้าเดต้ายกมือฮะ เห็นบ่นั่นแหละนั่นแหละ
ตัวใหญ่หักขุบบ่ได้จักเถื่อปลาลอยแซวๆอยู่ ขุบเอาล่ะขุบเอาตะ
ตีนเขา พระขเนียมเขาอยู่ป่า
เอาละขยับเฮาอยู่ป่าว่าซั่น นี่พี่น้องปลาละลอยแซวๆอยู่
มาอยู่
นี่ล่ะตัวนี้ตัวใหญ่ๆนี่ขุบเอาแม่นี่ นี่นี่นี่
กุ้งก็มีนะ
นี่นี่นี่ คุบคุบคุบ ได้บ่ใส่ซองมือขุบปลาน่ะ
ไปใส่
มันไปใส่ มันเล่นปบปกลาบ่
โอ้ยปลาข้อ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  ไปตัดแล้ว
ตัวใหญ่บ่
ตาปลาข้อตา
โอ้
ข้อน้อย
ย
บด
ซาเอาเนี่ยเฮ้ย
มันลงหอยตีนกับพระปานันเด้อปลานะหลายๆได้
ขาวลอยที่เซ่
ซาเอาซาเอา
ปลาขาวลอยหลอดลัดไปลัดมา
จะไปใส่หมดแล้วน้องตามาปลาข้อหนีเลย
มันลงตีน
ไปแล้ว ไปแล้ว
โอ้ยนะกุ้ง
ได้บ่
พูดไม่ได้ละ
กับพ่อกุ้ง
ปลาโดดดงแดงดงแดง
พี่น้องม้วนม้วนเอาปลาขอดพี่น้องเอ้ยแซวๆอยู่
แมงมุมกับพ่อแมงมุมในขู่นะต้องนั่งเลย กุ้งกับพ่อกุ้งเฮากุ้งกันนะ
โอ้นะ
ปลาขอบ่
เอาแม่ปลาคอ
อย่าไปจกกูจะไปจกปลาดุกสิปักมือนะ
เยี่ยมหันบ่หัน
มานะ
นี่เห็นบ่หันครบนาน
ไปเลย
อย่าไปจับแมงมุมเด้อลูกเด้อ
ตาปากตาจับมันตกไงแมงมุมนะ
อย่าไปจับแมงมุม มันสิครบ
เอาตีเอา
เป็นเปียบเป็นรอยเลย
เฮ้ย
เอา
เป็นไหวคือหมา
เอานี่
เอาไปใส่คือเจ้า
ปลาขาว ได้ไหม
อะคุบปลาได้ไหมเออ
เอาเขา
โอ้
ได้บ่โอ้ยคุบปลาอยู่เทิงเบิกก็บ่ได้
ไม่ตีนะไม่
นี่น่ะปลาโอ้ ทิมอะหยะอยู่
ไปใส่คุไปใส่คุเออ
ปลาปลาปลา
เออ
<laughs> ลอยแซวอยู่ในป่าเนาะ
มึงเนี่ยเฮาขุบมึงหลายๆกว่า เอา มาโอ้ อันนี้เอาดิ
เอาไส้เลยไหมล่ะ
ผูใช้
ข้างหลังนี่โอ้ตัวไงเติบ
นี่เด้นี่นี่นี่
ไม่ได้สองตัว
มันยาว มันยาวเลยปลาว่าอย่างนี้
มันมันยาวแล้วเอาง่ายแล้วแบบนี้
น้ำก็เหลือน้อยเดียวเนาะเป็นตาลุตนปลาน้อย
เหนียวตีพี่น้องเอ้ยปลากันเลย
แต่หัวปลูกลอย
แล้วก็ยังตีบ้างเด้อ
จ้าบุเก่งคือกู
ลอยแซวอยู่ป่าแล้วพี่น้อง ปลาขาวพอดีปิ้งเด้อ
แม่น
มันว่ากระไดเลยนะ
เนี่ยปิ้ง
กินกับตำบักหุ่งนะ
อืม
ปิ้งตามหงเลย
นี่ตัวพอดีปิ้ง
เอาปิ้งตามหงเมือกันนี่
นี่
ไม่ได้เมนูแล้วพี่น้องเอ้ยได้เมนูแล้วเด้อถามพี่น้องมาถามว่าได้เมนูอย่างกินมื้อนี้ปิ้งปลาตำบักหุ่งเด้อ
มื้อหน้ามาหาอีก มื้อหน้ามาหาปลาอีก
มันได้ปลาขาวมัน
เอากินกับปลาถูก
มันอยู่ในหัวเอง แล้ว
พี่น้องเอ้ยปลาก็ได้หลายพอสมควรพุ่นน่ะจะเข่งบัวเพราะว่าเขาออกมานาเขาไม่ได้เตรียมขู่เตรียมหยังมานะเขาสิมาเอามาไม้เบ็ดบังขลาม ลงมาเบิ่งปลาเห็นปลาขอนก็เลยได้มาเอาพี่น้องก็เลยได้เอาบัวอยู่ในนามาใส่ปลา หลายขนาดพี่น้องพวกนี้ ปลาขอดหลายแท่หลายว่าพี่น้องเอ้ย แมลงก็ตดกลับไปก็จะได้ปิ้งกินกับตำมักหุ่งแซ่บๆนัวๆเนาะพี่น้อง มีทั้งปลาขาวปลาคอปลาดุกก็ว่าไปพี่น้องจ๋าหลายขนาดพี่น้องมวนมวนมวนพี่น้อง พี่น้องเอ้ยพักกันมาหมุนปลาเข่าเอาปลาขอน กระสันก็ขอฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยคันค่ายกับคันค่าย ไม่ได้ตั้งใจว่าสิมาหาปลาขอดหรือว่าใส่กางเกงขาสั้นมาโบ๊ะปลาเข่าพี่น้องเอ้ย สันก็ขอฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี่แหละจ้าขอบคุณสู่คุณสู่คนขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์
ตั้งวิดีโอนี่ปลา
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าสิผิดพลาดทั้งคำเว้าทั้งเทคนิคหรือทั้งอย่างก็ตามก็ขอโทษขออภัยไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อจะได้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากติดตาม พัดราเด้อจ้าพี่น้อง ฝากติดตามนะเด้อจ้า สวัสดีจ้า อยู่ป่าเขาป่าอย่างพี่น้องเอ้ย
โอ้มาเอา